กลับมาต่อในช่วงนี้กับเม้าท์มันส์คันปากกันต่อนะครับช่วงนี้ขอบคุณสำหรับผู้สนับสนุนด้วยนะครับกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารกระชายขาวตรา บี จี นะครับกระชายขาวตัวนี้ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะฮะร่างกายเขาจะทำให้คุณเนี่ยต้องเจอกับสภาวะข้างนอกไม่ว่าจะเป็นสภาวะฝุ่นสภาวะสภาพอากาศสภาวะฤดูกาลที่มันเปลี่ยนไปก็ทำให้คุณอาจจะรู้สึกว่าเปลี่ยนเปลี่ยนแบบภูมิคุ้มกันปรับไม่ทันนะก็ป่วยนะอย่างโอมเนี่ยนะฮะพออากาศเปลี่ยนปุ๊บเอาแล้วแน่นจมูกแล้วน้ำมูกใสไหลแล้วคอเริ่มเจ็บเริ่มอะไรแล้วมันเป็นอย่างนี้ตลอดจริงๆนะคุณผู้ชมนะแนะนำนี่เลยครับกระชายขาวตรา บี จี ครับกระชายขาวตัวนี้เป็นกระชายขาวที่จะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อไวรัสนะครับและเขามีส่วนผสมจากมะขามป้อมไปด้วยตัวนี้จะมีวิตามินซีที่สูงบรรเทาอาการหวัดอาการเจ็บคอได้อย่างดีเลยนะฮะทานไปแล้วดูดซึมได้อย่างดีเยี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ตกค้างไม่เป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างแน่นอนปลอดภัยนะฮะวันนี้เลยนะครับหนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะคุณผู้ชมราคากระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทแต่วันนี้ให้โปรโมชั่นสุดคุ้มไปเลยจ้ะห้ากระปุกราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นสนใจโทรเลยครับศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะคุณผู้ชมเราเปลี่ยนเบอร์นะคุณผู้ชมขอแจ้งตรงนี้เลยแล้วกันนะฮะใครสนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้เบอร์นี้ไม่ใช่เป็นเบอร์เดิมนะนะเป็นเบอร์นี้นะฮะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หกนะครับหรือจะง่ายๆเลยดูรายละเอียดโปรโมชั่นเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ แอดสแกน คิว อาร์ Code ด้านล่างที่ ไลน์ แอดสุขภาพดีได้เลยจ้า นะครับมาในช่วงนี้นะคุณผู้ชมไปดูนางงามอย่างที่บอกกันไปนะครับแต่ เป็นควันหลง เป็นควันหลงที่นะเขาว่ากันว่าเนี่ยนะฮะคลิปนี้มันมาก่อนการถ้าพูด อืมถ้าพูดหลังหลังเขาได้มงไปเนี่ยก็บอกว่าใครๆก็พูดได้ถูกไหมแต่อันนี้นะครับเป็นคลิปแม่ลีน่าจังที่เขาพูดไว้ รีแคปเอาไว้ใช้คำว่า recap ได้เลย ให้สมญานามเป็นกูรูนางงามท่านหนึ่งละกันนะฮะได้พูดเอาไว้ว่า missuniversethailand สองพันยี่สิบสาม ใครจะมงทิศทางในการประกวดจะเป็นอย่างไงนะฮะลีน่าจังครับวิเคราะห์ MUT แอนโทเนียสมมงหรือไม่นะครับหลังจากที่มงลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับสำหรับเวที missuniversethailand สองพันยี่สิบสาม ล่าสุดแม่ลีน่าจังก็ได้ออกมาทำคลิปวิเคราะห์ว่าแอนโทเนียสมมงหรือไม่แม่ลีน่าเนี่ยก็จะว่ายังไงนะฮะเดี๋ยวลองไปดูนิดหนึ่งครับคลิปนี้ฮะ
ซี่นางเป็น The Face ไง นางเป็น The Face และนางเป็นดาราด้วย นางได้เป็นรองอันดับหนึ่งนางร้องไห้นะ นางบอกเอาทำไมฉันไม่มงเป็นอันดับหนึ่งนางเป็นรองอันดับหนึ่งไง นางมีสัญญากับแม่ปุ้ยห้าปีนะสี่ห้าปี นางเสียใจแล้วก็ฟ้าใสบอกว่าอ่ะ จริงๆอ่ะแอนโทเนียต้องไปอยู่อันดับสาม ควรที่จะเป็นคนที่จับมือคือเจสซี่กับวีนา ทำไมกรรมการถึงไปให้แอนโทเนียมงฟ้าใสเขาไม่ยอม เขาออกมา recap ไง ดูชุดนางเสร็จสวยมาก ใส่สีแดงเลย ไม่รู้ว่าฉันว่าแอนโทเนียนางสมมงอ่ะแล้วนางต้องคว้ามงสามคุณผู้ชมเชื่อฉันสิ คือคือนางเป็นลูกครึ่งนะ แต่ว่าใบหน้านางอ่ะมีความเป็นไทยไงคุณผู้ชม ใบหน้านางสวยหวานมีความเป็นไทยแล้วรูปร่างนางอ่ะแข็งแรงแบบนักกีฬา รูปร่างนางอ่ะแบบแข็งแรงแบบนักกีฬาแข็งแกร่งแข็งแรงแบบนักกีฬา ฉันทายว่านางต้องได้มงสามแน่ๆเชื่อฉันสิ
เออเนี่ยเวลามงสามมาแน่ แฮชแท็กนี้จะกลับมาไม่ได้คุณผู้ชมมงสามมาแน่จากแม่ลีน่าจังนะฮะเป็นนักลีแม่เดี๋ยวนี้แม่มารีแคปนางงามแล้วหรอแม่ชุดวีนาเมื่อกี้สีชมพูไม่ใช่หรอทำไมแม่มองเป็นสีแดงล่ะนะฮะเออไม่ใช่วีนาสิแอนโทเนียพูดผิดนะฮะเออแล้วก็แม่ก็เชียร์แหละนะครับแล้วก็แต่เห็นแม่ก็อยู่ในวงการนี้มานะแต่ว่ามามาปีนี้แม่พูดนางงามเยอะมากเลยนะแม่พูดแบบว่าแบบพูดแบบเหมือนดูเยอะอะเออดูเยอะกับโอบีเพราะเนี่ยแม่ลีน่าจังเนี่ยนะฮะแต่ก็บอกว่าเนี่ยมงสามมาแน่นะฮะแล้วก็มั่นใจ recap เลย confirm เป็นกูรูท่านหนึ่งเลยนะฮะต้องรอลุ้นกันนะแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อวานก็คุยไปแล้วแหละนะฮะเมื่อวานคุยไปแล้วว่า แอนโทเนียสมมงไหมก็ถือว่าเขาก็สมมงแหละนะฮะทุกอย่างมันอยู่ในการลงตัวของการประกวดอยู่แล้วนะฮะไม่ต้องไปบอกว่าเฮ้ยทำไม คนนั้นไม่ได้มงคนนี้ไม่ได้มงคือการประกวดคือการประกวดนะคุณผู้ชมกรรมการไม่ได้มีคนเดียวเนาะกรรมการนั่งกันเป็นสิบนะฮะแล้วก็เรื่องของอ่า performance ในการเดินในการตอบคำถามชุดเอ่ยอะไรเอ่ยหวานเอ่ยกอยใจต่างๆเนี่ยมันเยอะ มันมีหลายปัจจัยที่จะให้คะแนนและหักคะแนนไงเออหน้าสวยแต่ชุดไม่สวยมันก็โดนหักพอหักหนึ่งคะแนนอีคนนั้นไม่โดนหักหนึ่งคะแนนคะแนนชุดแม่งก็นำแหละเออเข้าใจไหมคุณผู้ชมมันก็เลยคนก็ชอบไปถามว่าเออทำไมไม่มงแต่ส่วนใหญ่ก็จะเชียร์ของนางงามตัวเองไงเออแต่อย่างโอไม่เชียร์ใครเลยโอไม่ได้ไม่ได้มองใครเป็นพิเศษเลยมองเออคนนี้สวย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 พอสวยปุ๊บเราก็แค่ไปดูการตอบคำถามมาแหละพอการตอบคำถามปุ๊บเนี่ย มันก็ดูออกแล้วล่ะว่าเออทิศทางของไอ้รอบลึกๆเนี่ยมันจะเป็นใครมันจะเป็นอะไรยังไงนะฮะเออทีนี้พูดอีกหนึ่งคนเมื่อสักครู่นี้แม่ลีน่าจังก็พูดนะกับเจสซี่หรือว่าเจสซี่ของเรานะฮะเจสซี่ก็เป็น รองหนึ่ง MUT เนี่ยนะครับเขาก็ออกมาชื่นชมกันเยอะพอสมควรนะฮะหนึ่งเรื่องของนิสัยเรื่องของการวางตัวแล้วก็เรื่องของการหลังจากจบการประกวดเนี่ยเขาก็มีโครงการดีๆแล้วก็ชวนเพื่อนๆไปเนี่ยมันก็ถือว่าหลายคนชื่นชมนะฮะไปดูนิดหนึ่งครับแห่ชื่นชมนะฮะทางด้านของเจสซี่รองหนึ่ง MUT ในปีนี้ครับกวาดเงินรางวัลเพียบเลยและแต่ว่าเธอเนี่ยนำเงินเหล่านั้นไปทำสิ่งนี้และน่าประทับใจมากนะครับแม้จะไปไม่ถึงมงกุฎใหญ่นะครับแล้วก็สายสะพายของ Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม นะฮะแต่ต้องบอกเลยว่าเจสซี่นะครับต่างได้ใจแฟนนางงามไปไม่น้อยและก็ต้องขอแสดงความยินดีที่เธอได้รับการคัดเลือกครับให้ดำรงตำแหน่งรองอันดับหนึ่ง Miss Universe Thailand สองพันยี่สิบสาม นะฮะเท่านั้นยังไม่พอคุณผู้ชมครับเจสซี่เองเนี่ยนะฮะยังคว้าอีกสี่รางวัลพิเศษไปเลย รางวัลแรกคือ Miss นะ Relife by สิงห์เพรียวนะครับ อันที่ สอง คือ Miss Your Agram นะครับ อันที่ สาม คือ Miss More Powerful และก็ Brand Ambassador นั่นเองนะครับ ล่าสุดเองนะคุณผู้ชมเจเจสซี่เองได้ให้สัมภาษณ์กับคุณซาร่านะครับ บอกว่าเธอเนี่ยขอนำเงินจากรางวัลพิเศษต่างๆ ที่เธอได้มาเนี่ยทั้งหมดเลยนะฮะมาหารแบ่งกันนะฮะแบ่งเพื่อมอบให้กับเพื่อนๆนางงามคนอื่นๆ โอ้โหจิตใจดีมาก เพราะเธอถือว่าพวกเราทุกคนเนี่ยทำกิจกรรมกันมา และเพื่อนนางงามหลายๆคนก็มาจากต่างจังหวัดกันด้วย ต้องออกค่าชุดเองเดินทางเองอะไรเอง เสร็จก็ขึ้นรถทัวร์กลับบ้านกันเลย เธอก็เลยจะนำเงินของรางวัลต่างๆ เหล่านี้มาหานั่นเองนะครับ ซึ่งเจสซี่เนี่ยนะครับเล่าว่าได้บอกกับเพื่อนๆนางงามไปแล้วว่าเดี๋ยวเราเนี่ยเอาเงินเนี่ยมาใช้ด้วยกันนะ จากนั้นเธอจะวางแผนจะพาเพื่อนๆไปดินเนอร์ทานของอร่อยๆกัน เพราะว่าการประกวดจบแล้วอาจจะไม่มีโอกาสได้ใช้เวลาร่วมกันอีกนั่นเองนะครับก็เธอก็กวาดไปทั้งหมด สี่ สี่อะไรกี่รางวัลห้า สี่ ห้ารางวัลเลยนะฮะก็ถือว่าได้ไปเยอะอยู่พอสมควรแล้วก็นำเงินเหล่านี้เนี่ยไปหารเฉลี่ยกับ เพื่อนๆนะฮะในกองประกวดนางงามอีกหลายๆจังหวัดแบ่งกันใช้นะอุ้ยน่ารักมากนะฮะพออ่านแล้วก็น่าประทับใจเพราะเธอเองก็เข้าใจในหัวอกของคนที่ตกรอบนะครับหรือว่าคนที่ไม่ได้ไปต่อไปไม่ถึงฝันขณะเธอเองก็ยังไม่ได้ถึงฝันเท่าที่เธอวาดหวังเอาไว้แต่รองหนึ่งก็ถือว่าเต็มที่สำหรับเธอและสำหรับเจสซี่เพราะเธอก็เป็นอีกหนึ่งคนที่สวยมาตั้งแต่รายการ The Face นะฮะก็ดูมาตั้งแต่ The Face แล้วก็ มีการพัฒนาเรื่องของอะไรหลายอย่างรูปร่างหน้าตา การเดินการพูดอะไรเงี้ยแต่ก่อนเจสซี่ The Face ก็จะเป็นอีกแบบนึงนะก็ดีในแบบหนึ่งพอมาใน way ของ MUT ก็ดีของเธอในอีกแบบหนึ่งที่มันดียิ่งขึ้นนะฮะแต่ต้องยอมรับว่ากฎกติกาการให้คะแนน การประกวดไม่ได้มีแค่คนสองคนมันมีเป็นโอ้โห หลายสิบจังหวัดนะฮะมันก็ต้องมีที่หนึ่งที่สองที่สามรู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยกันไปนะฮะแต่สิ่งที่เธอชนะแล้วเธอได้เหมือนมงใหญ่เลยนะคือเธอทำสิ่งที่อมอ่านไปเมื่อสักครู่นี้คือนำเงินไปแบ่งกับเพื่อนๆทุกคนแล้วก็พาไปทำกิจกรรมเลี้ยงอาหารอร่อยๆสำหรับในกองประกวดกันนั่นเองนะครับนะฮะอ้าวคุณผู้ชมมาดูอีกเรื่องหนึ่งก่อนพักเบรกนะไปดูพี่ป้อมวินิจกันหน่อยนะฮะเอาทำไมแม่ป้อมทำไมจ๊ะแม่ป้อมวินิจครับเนรมิตนะฮะอีกหนึ่งแม่ของโอมเหมือนกันคือแม่อ้วนรีเทิร์นเนี่ยนะครับเป็นสาวแซ่บความปังเขาว่าเต็มสิบกันเลยสิบ สิบ สิบไปเลยจ้าเอาสิบจริงหรือเปล่านะเพราะโลดแล่นในวงการบันเทิงมานานสำหรับอ้วนรีเทิร์นนะฮะนักแสดงรุ่นใหญ่มากฝีมือคุณผู้ชมเราจะเห็นผลงานของเขาผ่านหน้าจอแก้วมากมายเลยและก็สามารถติดตามความเคลื่อนไหวในอินสตาแกรมของแม่อ้วนได้ล่าสุดนะครับเผยลุคใหม่สวยฉ่ำแถมแซ่บมากที่ถูกเนรมิตความสวยจากแม่ป้อมวินิจของเรานะฮะช่างแต่งหน้ามือทองแห่งวงการบันเทิงไทยสวยแม้กระทั่งคุณป้อมเองยังคอมเมนต์บอกว่าแม่เหมือนลูกเกดเลยนึกว่าลูกเกดเมทินีนะฮะแล้วก็แฟนคลับก็เห็นด้วยกันเป็นจำนวนมากเลยนี่เปลี่ยนใหม่หมด นะแม่อ้วนเนี่ยถ้าเป็นแม่แม่อ้วนเนี่ยเป็นคนที่ ดูแลสุขภาพแบบเรื่องของผิวหน้าเลยดีมากนะถ้าไปดูหน้าสดแม่ได้นะฮะผิวพรรณจริงๆแม่เนี่ยแม่อายุเยอะก็จริงแต่แม่ดูไม่ได้แก่ไม่ได้แก่แบบตามตามอายุแม่นะฮะก็ก็จะเป็นแบบอีกคนหนึ่งที่ดูแลสุขภาพก็ดีอยู่แล้วนะฮะพอมาเปลี่ยนลุคนะฮะ makeup artist อย่างคุณแม่ป้อมของเราเนี่ยมาแต่งหน้าให้ดูสิเซ็กซี่มากนะฮะรวบผมตึงตาเฉี่ยวปากแดงตาคมกรอบชัดนี่ จะเปลี่ยนเลยอะนะแม่อ้วนเนี่ยจะออกเหมือนคนจีนอะจริงๆอะแม่อ้วนดูสิอะเนี่ยแม่อ้วนเขาจะเป็นแบบว่าเหมือนคนจีนนะฮะออกแบบว่าเป็นเชื้อสายจีนหรืออันนี้ไม่รู้ว่าแม่เป็นมีจีนหรือเปล่านะแต่แม่เหมือนคนจีนนะครับแบบแต่งอะไรกับแม่ก็จะเหมือนคนจีนหมดเลยเหมือนผู้หญิงจีนอะนะฮะแต่ว่าพอมาเปลี่ยนแบบนี้ดูสิเปลี่ยนลุคเลยนะเป็นโมเดลเลยเป็นนางแบบนะฮะเออ ดีเซ็กซี่เซ็กซี่ยั่วเพศเหมือนชุดนี้น่าจะเป็นการแต่งในคอลเลกชันต่อจาก มิสเตอร์สมาร์ทหรือเปล่าที่แม่อ้วนก็ไปเป็นกรรมการเหมือนกันนะฮะตอนนั้นชุดนั้นก็สวยเหมือนกันเหมือนมีก่อนหน้านั้นที่ที่พี่รานเปิดอันนั้นอันนั้นก็เป็นชุดเออชุดนี้แหละที่ถ่ายกับน้ำเซ็กซี่เซ็กซี่หน่อยนะฮะแต่อันนี้ไม่ได้แต่งหน้านะครับอุ้ยสวยนะเกือบจำไม่ได้เลยขนาดพี่ป้อมแต่งเองยังบอกว่าเหมือนลูกเกดเมทินีเลยนะฮะเอาสวยก็สวยเพราะแม่เองเนี่ยอยู่ในวงการมานานผ่านมาทุกรูปแบบแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวพักไปสักครู่ก่อนคุณผู้ชมครับขอบคุณกระชายขาวตา บี จี ด้วยนะฮะดูแลสุขภาพกันช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะครับกระชายขาวจะช่วยเพิ่มภูมิคุ้มกันฆ่าเชื้อไวรัสในร่างกายของเรานะฮะแล้วก็มะขามป้อมจะมีวิตามินซีที่สูงบรรเทาอาการหวัดอาการเจ็บคอนะครับวันนี้หนึ่งกระปุกสามสิบแคปซูลด้วยกันนะครับกระปุกละสองร้อยเก้าสิบบาทนะจ้ารีบซื้อได้เลยแล้วก็มีโปรพิเศษเป็นโปรสบายกระเป๋าครับห้ากระปุกเนี่ยเซตเนี้ยนะฮะเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทเท่านั้นถ้าใครสนใจก็รีบโทรได้เลยนะครับศูนย์ เก้า อ่ะศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ แปด เก้า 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 หก หรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับกระจายข่าวตรา บี จี นะครับเดี๋ยวพักเบรกสักครู่ก่อนนะครับช่วงหน้าอัปเดตข่าวสารกันต่อจ้า
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ